สรุปทุกดราม่าครับ คลิปนี้รู้แล้วว่าทำไมลิซ่านั้นไม่ได้ไปร่วมงาน Paris Fashion Week ที่เธอนั้นดำรงตำแหน่งเป็น Global Brand Ambassador ของ celine และลิซ่าไปถึงฝรั่งเศสแล้ว คลิปนี้สนับสนุนโดย ใหม่ zZetta เยลลี่วิตามินช่วยในการนอนหลับของคุณให้ดีขึ้น เพียงวันละเม็ดก่อนนอน ไม่มีส่วนผสมของยานอนหลับที่เป็นอันตราย ไม่มีน้ำตาล ทานง่ายด้วยกลิ่นสตรอเบอรี่ มีโสม คาโมมายล์วิตามิน บี สิบสอง แอล-ธีอะนีน และเมลิสา ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลพร้อมทั้งปรับอารมณ์ทำให้คุณนั้นหลับสบายได้ดีกว่าที่เคย พิเศษราคาเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจแอดไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสั่งซื้อ หรือหากคุณมีปัญหาเรื่องการนอนหลับก็ยินดีให้คำปรึกษาเช่นกัน เรื่องแรกเกี่ยวกับการเดินทางของลิซ่าไปยังฝรั่งเศสก่อนนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเรื่องเที่ยวบินก่อนนิดนึงครับ ลิซ่ามี flight บินที่อินชอนเกาหลีใต้ไปปารีสฝรั่งเศสในตอนบ่ายโมงยี่สิบของวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และเธอนั้นไปสนามบินในช่วงเที่ยง กระแสเรื่องนี้มีคลิปอยู่แล้วก่อนหน้านี้แบบเต็มอิ่ม ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็ขึ้นเทรนด์ไปมากมายรวมถึงในเวยปัวของจีนเองด้วยเช่นกันครับลิซ่านั้นขึ้นเทรนด์ hot search real time อันดับหนึ่งและอันดับสองอย่างรวดเร็วครับ อันดับหนึ่งนั้นเป็นการกระโดดเต้นเพลงลาลิซาที่สนามบิน และอันดับที่สองเป็นรูปภาพของลิซ่าที่สนามบินครับ ก็เรียกว่าถูกใจแม่บาห้าเจ็ดห้าแปดกันเต็มๆคำว่าลิซ่าบาห้าเจ็ดห้าแปดคือชื่อแฟนคลับของลิซ่าในจีนนะครับคุณผู้ชม แต่นอกจีนอาจจะใช้คำว่าลิลลี่ลิซ่าแซนลิซ่าแฟนคลับแทน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไร เพราะว่าแม่มโนบาลก็คือคนของมหาชนสนั้นสนั้นวสัน <laughs> ฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าแต่ละโซนว่าจะเลือกใช้อย่างไร อันนี้ก็แจ้งให้ทราบจะได้ไม่งงสำหรับคนที่เพิ่งติดตามลิซ่าในช่วงที่เธอนั้นโซโล่ครับ ลิซ่ามี flight บินที่อินชอนเกาหลีใต้ในวันที่ สี่ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีแต่เป็นจริง สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีโดยจะเดินทางไปยังฝรั่งเศส โดยเครื่องจะ landing ถึงสนามบินชาร์ลเดโกลที่ปารีสหรือ ซี ดี จี ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่เครื่องลงจอดก่อนเพราะว่า take off ที่สนามบินอินชอนก่อนกำหนด สี่ นาทีนั่นเองครับ ขออธิบายเรื่องเวลานี้หนึ่งครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับเวลาจะช้ากว่าเกาหลีประมาณ แปด ชั่วโมง และช้ากว่าไทยประมาณ หก ชั่วโมง และ flight บินนี้เป็น flight บินตรงยิงยาวจากเกาหลีไปฝรั่งเศส ฉะนั้นจะใช้เวลาบิน สิบสอง ชั่วโมง แต่คุณจะต้องไปเช็คอินก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยเวลาเบ็ดเสร็จตั้งแต่ลิซ่าอยู่ที่อินชอนไปจนถึงนีสจะใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ โดยข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานี้เป็นข้อมูลจากคนขาย flight บิน ซึ่งเรื่องนี้มีมานานแล้วเป็น สิบ สิบ ปี เกี่ยวกับการขาย flight บินของดาราหรือว่าคนดัง ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแฟนคลับถึงไปรอรับที่สนามบินได้ ทั้งๆที่ค่ายนั้นไม่เคยบอกอะไรเลย และในกรณีของลิซ่านะครับมีการจองเที่ยวบินก่อนที่ข่าวจะออก แต่ว่ามีการต่อ flight บินเป็น domestic flight หรือเที่ยวบินภายในประเทศ ต่อเครื่องไปยังเมืองนิสของฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนั่นเอง โดยเมืองนี้นะครับมันคือสวรรค์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ริมชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน มันเป็นเมืองที่มีบรรยากาศแสนสวย และเป็นเมืองตากอากาศอันดับหนึ่งและใหญ่เป็นอันดับสองของปารีสฝรั่งเศสครับลิซ่า flight จาก International Flight หรือว่าสายการบินระหว่างประเทศเป็น Domestic Flight หรือเที่ยวบินภายในประเทศไปยังนิสเมืองตากอากาศอันดับหนึ่งในช่วงเปลี่ยน flight นั้นเธอก็เดินผ่านแฟนๆพร้อมกับโบกมือให้กับทุกคนคุณฝนโฟนิโอ เป็นหนึ่งในแฟนคลับของลิซ่าและเธอนั้นก็ได้รอรับลิซ่าที่สนามบิน ซี ดี จี และได้ส่งข้อมูลจริงมาให้กับผม และก็บอกเล่าเรื่องราวมาว่า ในวันที่ สี่ ที่ลิซ่ามาถึงนะครับนั่นก็คือวันที่ ห้า ของเกาหลีและก็วันที่ ห้า ของไทย คุณฝนโฟนิโอเป็นตัวแทนหมู่บ้านจากฝรั่งเศสบอกว่ามีคนไปรอลิซ่าเยอะมากๆ แต่ทางสนามบินจะให้เข้าได้เฉพาะคนที่มีหนังสือยืนยันการฉีดวัคซีนหรือมีผลตรวจโควิดแล้วเท่านั้น นั่นจึงทำให้แฟนๆที่เป็นกลุ่มในช่วงวัยรุ่นไม่สามารถเข้าไปได้อีกมากมาย ก็เรียกว่าเสียดายแทนแล้วหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอครับการไปของลิซ่าในครั้งนี้ ไม่มีใครทราบเลยว่าลิซ่านั้นจะมี domestic flight หรือบินภายในประเทศต่อ อีกอย่างข้อมูลของนักขาย flight ก็ไม่ได้ระบุด้วยว่าเธอจะมีบินภายในประเทศต่อ และจากที่ผมสังเกตดูนะครับน่าจะเป็นการจอง ticket ไม่นานก่อนเดินทาง เดี๋ยวเรื่องนี้จะไปเชื่อมในเรื่องถัดไปที่จะเล่าให้ฟังแฟนๆที่ปารีสนะครับรอต้อนรับลิซ่าที่สนามบินชาร์ลเดอโกลเพราะคิดว่าลิซ่านั้นลงที่นี่แน่ๆ เหตุการณ์นี้ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกว่าเสียดาย เพราะว่าคนที่เคยไปรับเธอที่ฝรั่งเศสเมื่อครั้งที่แล้วก็ไปรอรับอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ บางคนก็ซื้อดอกไม้ซื้อของขวัญไปรอรับ แต่ทว่าลิซ่าทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับแฟนๆด้วยความจริงใจ เพื่อขอบคุณแฟนๆที่อุตส่าห์มารอลิซ่าใช้เวลาเดินผ่านแฟนๆประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีเพื่อขึ้นเครื่องต่อ โดยเครื่องนั้น landing ที่ ซี ดี จี และลิซ่าก็เดินผ่านทางเชื่อมเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที โดยเธอใช้เวลาเดินผ่านแฟนๆตรงทางเชื่อม ยี่สิบห้า วินาทีโดยประมาณ
ตรงนี้คือทางออกมาจะออกไปทางโน้น นี่คือคนที่รอน้อง
และหลังจากที่ภาพและคลิปนั้นถูกปล่อยออกในโลกออนไลน์นะครับแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเลยก็ไปปลอบกันเองว่าเออบ่เป็นยังดอกบ่เป็นยังดอกอีหลาเอ้ยเศร้าสาเศร้าสาฝรั่งเศสสำเนียงอีสาน <laughs> เขาก็ไปปลอบใจกันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าแฟนๆที่นั่นนั้นไปยืนรอกันเกือบเกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียวครับและหลังจากที่ลิซ่าต่อเครื่องไปยังนีสครับก็ปรากฏว่าคุณแม่ของลิซ่านั้นไปรอรับลิซ่าที่สนามบินนีสด้วยตัวเองมันเป็นภาพบรรยากาศแรกที่ดูแล้วชวนสงสัยแต่ก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจอีกครั้งมันเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วที่แม่ลูกนั้นไม่ได้เจอหน้ากันแบบสัมผัสมันคือช่วงเวลาเสี้ยววินาทีแต่หลากอารมณ์ผสมปนเปกันไปหรือนี่มันจะเป็นภาพเดจาวูเมื่อตอนที่ลิซ่านั้นพบครอบครัวเมื่อครั้งก่อนนู้นเลยซึ่งเรื่องดราม่าอะไรแบบนี้เราจะไม่ได้ยินจากปากของลิซ่าในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนส่วนคนที่จะออกมาให้รายละเอียดเรื่องเหล่านี้ได้ต้องเป็นคนอื่นถ้ามีอะไรพิเศษผมจะรายงานและก็รวบตึงมาให้ทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมในส่วนของแฟนคลับนะครับที่ไปรอรับลิซ่าที่สนามบินนีสก็ไม่ได้มีจำนวนน้อยเลยถึงแม้ว่าจะดึกแล้วก็ตามครับพวกเขานั้นเฝ้ารอเพื่อบรรยากาศเสี้ยววินาที ถ้ารักไม่จริงไม่รอนะครับ เพราะว่ามันดึกมากๆแล้ว แถมเวลาลิซ่านั้นเดินออกมาจากสนามบิน ทุกคนนั้นก็ไม่เข้าไปรุม ไม่ได้เข้าไปขอถ่ายรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือให้เกียรติลิซ่ามากๆ save น้องสุดๆ พวกเขาเห็นว่าลิซ่านั้นมีอาการเหนื่อยล้าเนื่องจากว่านั่งเครื่องมาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง การให้พื้นที่ส่วนตัวคือสิ่งที่แฟนๆชาวนีสให้น้องได้อย่างเหมาะสม ลิซ่าออกจาก gate สนามบินมาครับ มี manager มาด้วย แล้วก็มีการ์ด อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นการ์ดของใครมารอรับ แต่เห็นบรรยากาศแฟนคลับที่นีสแล้วผมรู้สึกว่านี่แหละคือแฟนคลับคุณภาพของศิลปินคุณภาพและตภาพมิตรภาพของจริงพาม <laughs> หลังจากที่ลิซ่าไปนีสครับเพื่อพักผ่อนกับครอบครัว สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้เลยก็คือลิซ่าไม่ได้ลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติชาร์ลเดโกลที่ปารีสแต่น้องต่อเครื่องไปที่สนามบินนีสซึ่งต้องนั่งเครื่องไปอีกชั่วโมงครึ่งแทน ฉะนั้นงานปารีสไม่ได้เข้าร่วมแน่นอน เพราะว่าถ้าไปงานแฟชั่นปารีสก็น่าจะพักที่ปารีสก่อนเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆรอให้เสร็จงานแฟชั่นวีคก่อนเพราะว่างานจบวันที่ หก เอง พอจบงานแล้วค่อยไปที่นีสน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าลิซ่านั้นเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทนสูงมากๆในเรื่องการรอ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะบินไปฝรั่งเศสรอลิซ่าที่นีสก่อนหน้านั้นแล้วก็ตาม และโปรดอย่าลืมว่างานแฟชั่นวีคทุกงานลิซ่าอยากไปทุกงาน งาน andam เธอก็พูดเองว่าเธอนั้นอยากจะไปร่วมงานนี้มากๆ และรู้สึกว่าเป็นเกียรติ ฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เธอนั้นจะไม่อยากไป เธอมีเที่ยวบินไปที่ฝรั่งเศสไปในช่วงเวลาของงาน Paris Fashion Week แล้วงาน andam ที่เธอนั้นอยากไปก็มีการจัดเลี้ยงดินเนอร์ให้ที่งาน Paris Fashion Week ในรอบนี้อีกด้วย แล้ว flight บินที่ลงปารีสแล้วต่อไปอย่างนีสก็มีแบบงงๆ จนคนขาย flight บินก็ไม่รู้ ซึ่งแน่นอนครับว่าแฟนคลับทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่คลั่งไคล้งาน Paris Fashion Week คลั่งไคล้แฟชั่น ซึ่งเธอนั้นได้ถือเป็น Global Ambassador ระดับโลกทั้ง celine และ Bvlgari ซึ่ง celine นั้นปีนี้ไม่เข้าร่วมงานน่าเสียดายตรงลิซ่านั้นได้แค่นั่งเครื่องผ่านงานที่อยากจะไปมันเศร้านะครับในความรู้สึกมันให้อารมณ์เหมือนฉันไม่ใช่ลูกรักหรอ ทำไมคนอื่นได้ไปทำไมฉันไม่ได้ไป งานที่น่าจะแจ้งเกิดได้ต่อจากกระแสเพลงได้ทำไมถึงไม่ได้ไปแถมเฮดี้สลีมานก็บอกอีกด้วยนะครับว่าเขาจะจัดงานในรูปแบบอื่นราวกับว่ารอลิซ่าซึ่งเป็น Global Brand Ambassador ของเขาเฮดี้รอลิซ่าผมเชื่ออย่างนั้นครับเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกลิซ่าเองและลิซ่าเป็นไอดอลเพียงคนเดียวที่เขาถ่ายรูปให้เขาส่งคนสนิทที่สุดของเขาก็คือคุณปีเตอร์พาลิซ่าเที่ยวรอบปารีสจัดการรักษาความปลอดภัยดูแลลิซ่าอย่างสมพระเกียรติแต่ปีนี้ลิซ่าได้ไปปารีสแต่ celine ไม่ได้จัดงานที่ปารีสมันก็มีกลิ่นตุๆอยู่และนักข่าวของเกาหลีใต้เองทุกสำนักบอกว่า Blackpink ทั้ง สี่ คนจะได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคที่แต่ละคนนั้นเป็น Global Brand Ambassador ให้นั่นก็เท่ากับว่าทีแรกลิซ่าจะได้เข้าร่วมงานแน่ๆก่อนที่ flight บินภายในประเทศจะเกิดขึ้นประเด็นเหล่านี้นะครับถูกแก้ปมได้หมดในครั้งเดียวโพสต์โพสต์เดียวเมื่อคุณชองคริสตอฟ ซี อี โอ ของ Bvlgari คนนี้ของจริงนะครับผมบอกเลยตาต่อตาฟันต่อฟันคนนี้ฟันไม่เลี้ยง คุณคริสตอฟ ซี อี โอ ของ Bvlgari นะครับดูเหมือนว่าจะมีน้ำโหอยู่มากพอสมควรครับและไม่พอใจ YG เป็นอย่างมาก ถึงขนาดว่าพูดในโพสต์ตรงๆถึง YG ไวผีเลย โดยคุณชองคริสตอฟ ซี อี โอ ของ Bvlgari นะครับอัปโหลดภาพที่ลิซ่านั้นอยู่ในสนามบินอินชอนแล้วใส่เครื่องประดับของ Bvlgari แจ้งให้ทุกคน และก็ตอบกลับให้กับค่าย YG ที่เลือกปฏิบัติกับลิซ่าครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเขาได้โพสต์ในอินสตาแกรมว่า ถึงแม้ว่าลิซ่า brand ambassador ที่ยิ่งใหญ่ของเราจะอยู่ในยุโรป แต่โชคไม่ดีนักที่สถานการณ์โควิดทำให้ต้นสังกัดไม่อนุญาต ฟังชัดๆนะครับ ต้นสังกัดไม่อนุญาต ให้ลิซ่านั้นปรากฏตัวในงานอีเวนต์หรือโชว์อื่นๆ แต่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้นี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่ได้ร่วมงานแฟชั่นกับเซนเดย่าลิลี่ออดิชและวิกตอเรียในแคมเปญ สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง แต่พวกเราจะทำมันอีกครั้งในเร็วๆนี้ เพราะว่าพวกเรานั้นคือเพื่อนที่ดีต่อกัน หวังว่าแฟนๆของลิซ่าที่ส่งคำถามมามากมายจะเข้าใจณจุดๆนี้ทั้งนี้งานอีเวนท์ที่มิลานที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ หก ตุลาคมนี้ เธอก็จะไม่ได้เข้าร่วมงานด้วยเช่นกันสำหรับระยะทางจากอิตาลีไปฝรั่งเศสนะครับถ้าลิซ่าจะบินไปก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆพอๆกับที่ลิซ่าบินจากนีสไปปารีสนั่นเองครับ และในโพสต์นี้นะครับ ซี อี โอ ของ Bvlgari โพสต์เดียวสะเทือนทั้งวงการเลยทีเดียวครับ นี่เป็นการหักหน้า YG ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ถามว่า YG สนไหมเฮ้อ
นี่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 แน่
ดูอย่างที่ทีมกราฟิกส่งงานไปให้ vivo สิครับ อันนั้น vivo ก็หักหน้า YG และก็เป็นการฟ้องประชาชีว่าถ้า you จะทำงานชุ่ยแบบนี้ ก็รับผลของการกระทำไปด้วยแล้วกัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว และรอบนี้ Bvlgari ก็โดนงานหยาบจาก YG จน ซี อี โอ ของ Bvlgari ต้องออกมาฉะด้วยความสุภาพมาดผู้ดีมีสไตล์ แต่ YG อาจจะคิดไม่ได้ เผลอๆ celine อาจจะโดนด้วย แต่เพียงแต่ว่าคุณเฮดิสลีมานนั้นไม่ใช่สายบู๊แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่เขาจะทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันนี่แหละของจริงแทน และนี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เฮดิสลีมานซึ่งเป็น director design ของ celine และคุณชองคริสตอฟ ซี อี โอ Bvlgari บอกว่าจะมีแคมเปญอื่นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ทีนี้เราก็ไปรอดูกันอีกทีนะครับว่าจะอย่างไร ในส่วนตัวของผมนะครับไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้ ขอให้ได้ร่วมงานกันจริงๆ เท่านั้นก็มากที่สุดแล้วเท่าที่จะขอได้ และหลังจากที่ ซี อี โอ Bvlgari นะครับโพสต์ออกมาครับต่อมา Vogue Thailand ก็เปิดสาเหตุให้รู้เลย เพื่อสนับสนุนโพสต์ของ ซี อี โอ Bvlgari แบบไกลๆว่าทางเอเจนซี่ค่าย YG บอกว่าไม่ต้องการให้ลิซ่านั้นร่วมงานอีเวนต์ใดๆเลย เนื่องจากว่าเป็นห่วงสถานการณ์โควิด ดีออก
นี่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 แน่
นี่เป็นการตอกย้ำว่าสื่อวงการสายแฟชั่นและเอเจนซี่ทั้งหลายแหละรู้เรื่องนี้หมดว่า YG เป็นแบบนี้ เพียงแต่ว่าไม่มีคนเปิดหัวกระทู้นี้ขึ้นมา เพราะว่าไม่อยากมีปัญหา แต่ทีเนี้ย ซี อี โอ Bvlgari เนี่ยเขาเป็นสายฟันอยู่แล้ว เขาไม่สนใจอยู่แล้ว เขาก็โพสต์เลย เพราะคราวที่แล้วเขาก็บอกเองว่าเขาจะใช้ทีมภาพของเขาเอง ในตอนที่ช่างภาพของ YG นั้นทำตัวมีปัญหา และเรื่องนี้เองครับถูกทำข่าวมากมายหลายสำนักเลย เล่นกันแบบสนุกสนานเลยครับ ตรงนี้นะครับถ้าจะผิดจริงๆ น่าจะเป็นที่เอเจนซี่ซึ่งก็มีหลายคนใน YG เราไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่คนที่น่าตำหนิที่สุดก็คือประธานคนปัจจุบัน คุณโบ และคณะบริหารในชุดปัจจุบัน ซึ่งเขามีอำนาจเต็มในการอนุมัติ ถ้าให้ไปหรือไม่ให้ไปก็อยู่ที่คนนี้ ถ้าย้อนกลับไปที่คุณหยางซึ่งเป็น ซี อี โอ คนก่อน และก็เป็นคนก่อตั้ง วาย จี ขึ้นมา ผมยืนยันว่าคุณหยางน่าจะให้เข้าร่วมงานแฟชั่น และก็จะส่งเธอไป และก็จะสนับสนุนเธออย่างแน่นอน เพราะว่าคุณหยางฮยอนซอกเป็นคนแรกที่ให้ลิซ่าถ่ายงานโฆษณา ซึ่งเป็นแบรนด์ของ วาย จี ก่อนที่ลิซ่านั้นจะเดบิวต์เป็น Blackpink เสียอีก และคุณเท็ดดี้เองเนี่ยนะครับเท็ดดี้โอป้างนี่แหละ ก็เป็นชุดที่ฝ่าฟันจนได้ตัวลิซ่ามาอยู่ใน วาย จี ฉะนั้นถ้าจะด่าให้ด่า ซี อี โอ ชุดปัจจุบันที่คุณเลือกปฏิบัติกับศิลปินต่างชาติอย่างไม่เท่าเทียมกัน หลายปีที่คุณอยู่มาคุณทำได้แค่นี้ และคุณก็กำลังทำกับลิซ่าในช่วงที่เธอนั้นมีกระแสไปทั่วโลก มันเป็นการตอกย้ำวงการที่เน่าฟอนเฟะของวงการเคป๊อปได้เป็นอย่างดี ว่าพวกคุณนั้นยังเลือกปฏิบัติ และก็ยังเหยียดเชื้อชาติของคนอื่นอยู่พอทุกคนรู้ว่า member คนอื่นซึ่งเป็นคนเกาหลีได้ร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคครบทุกคน ยกเว้นลิซ่าซึ่งเธอนั้นเป็นหนึ่งใน Global Brand Ambassador ของ celine แต่เป็นชาวต่างชาติ ศิลปินคนอื่นๆในค่ายได้ออกรายการในช่วงที่โปรโมทหลายรายการ แต่ทำไมลิซ่าไม่ได้ออกไม่ได้ไป เหตุผลขี้หมาที่คุณอ้างขึ้นมา ตอนนี้คนทั้งโลกเขารู้แล้วครับ และเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เองนะครับแฟนๆ ก็ตั้งแฮชแท็ก วาย จี Let Lisa do her work ก็คือ วาย พี ปล่อยให้ลิซ่าทำงานของเธอบ้าง ไม่ใช่ว่าเอออะไรอะไรก็กีดกันกีดกัน แท็กนี้นะครับมีคนอ่านและก็แสดงความคิดเห็นกว่า สองจุดหกสี่ ล้านครั้ง และเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งแบบข้ามวันเลยทีเดียวครับแฟนคลับ วาย จี หรือว่า ว าย จี Stan ไม่ต้องมาออกตัวแทนค่ายในคอมเมนต์ช่องช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนด่า เพราะว่าถ้าคุณออกตัวแทนสีข้างคุณจะถลอกเปล่าๆผมตามลิซ่าและ Blackpink แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เรื่องราวศิลปินคนอื่นๆ ที่ผมนิ่ง ผมไม่อยากจะขุด เพราะผมอยากจะนำเสนอในส่วนที่ดีของน้องลิซ่า โดยใช้ข้อมูลจริงในการนำเสนอไอ้ประเภทแบบว่าเขาว่ากันว่าช่องนี้ไม่ค่อยทำผมอยากให้คนอื่นรู้ในมุมดีๆ เพื่อสร้างพลังงานบวกคลิปดราม่าขายได้วิวดี แต่ผลเสียจะไปตกกับอีกคนหนึ่ง ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำ ฉะนั้นผมจึงทิ้งช่วงไปวันสองวันก่อน แล้วค่อยกลับมาทำมาสรุปให้ฟัง เพื่อที่ทุกคนนั้นจะได้มีอารมณ์เย็นขึ้น สติเยอะขึ้น และบทสรุปก็มีเท่านี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ คิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้ เต็มที่ และเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ